สวัสดีครับทีมงานตะโพลและแตส่งขลาเรามีอัปเดตภาพรวมสถานการณ์ความคืบหน้าโควิด1 9ที่จังหวัดสงขลามาให้ได้ติดตามและระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในวันนี้มียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก20คนครับรวมเป็น75คนแล้วโดยในจํานวนที่เพิ่มขึ้นวันนี้มี2คนเป็นชาวไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียผ่านทางด่านพมแดนสเดาและเข้ากักตัวในสเตทคอร์ทีนที่จัดไว้ในอำเภอสเดาเป็นชายอายุ36ปีและหญิงอายุ37ปีซึ่งขณะนี้อยู่ในความดูแลของทีมแพทย์โรงพยาบาลสเดาแล้วนะครับนอกจากนี้ยังต้องรอผลการตรวจจากห้องแลบ็บอีก588คนซึ่งส่วนใหญ่เป็น กลุ่มของนักท่องเที่ยวในสถานบันเทิงในอำเภอหาดใหญ่เจ็ดแห่งและสนามบาสเกตบอลคิกออฟอารี n a ที่มีผู้ป่วยติดโควิด ในจังหวัดชุดแรกเข้าไปใช้บริการหลังจากทางสาธารณสุขจังหวัดได้ออกประกาศให้ผู้ที่ปรากฏอยู่ในทไลายดังกล่าวเข้ารับการตรวจในระหว่างวันที่13-14เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับขณะที่ทางนายเจริญเกล้าผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ออกประกาศห้ามประชาชนเข้าพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆรวมทั้งงดตลาดนัดเปิดท้ายขนาดใหญ่ออกไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนนี้เพื่อตัดตอนการแพร่เชื้อโควิดและขอให้ประชาชนทุกคนอย่าง มาตรการป้องกันตนเองและคนในครอบครัวอย่างเข้มขันนะครับตามมาตรการของภาครัฐส่วนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นามอมอำเภอนามอมซึ่งใช้เป็นสถานที่รักษาและพักพื้นผู้ป่วยโควิดของจังหวัดสงขลานั้นขณะนี้มีผู้ป่วยทยอยเข้ารับการรักษากว่า50รายแล้วนะครับจากจํานวนที่ รับได้72รายซึ่งหลายหน่วยงานกําลังหารือที่จะตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมมารองรับกับจานวนผู้ป่วยที่มากขึ้นทุกวันนะครับและทางทหารกองพลพัฒนาที่4ค่ายรัตนาพลอำเภอคลองหอยโคงโดยพลตรีศิรภพสุวรรณิศ องค์การพลพัฒนาชีวได้สั่งการให้กําลังพลช่วยกันเตรียมเต,ยมเตียงนอนทหารจํานวนหนึ่งร้อยเตียงสําหรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามตามที่ทางสาธารณสุขจังหวัดสงขลาร้องขอโดยจัดตั้งที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนคกรินอำเภอเมืองสงขลาซึ่งทั้งหมดเป็นเตียงนอนของทหารในส่วนที่กําลังพลที่ออกไปทํางานภาคสนามหรือปฏิบัติหน้าที่นอกหน่วยตามนโยบายกองทัพที่ต้องช่วยเหลือประชาชนและนี่ก็คือภาพรวมสถานการณ์โควิด ของจังหวัดสงขลาทั้งหมดที่ใใที่มาเฉพาะและได้สงขลาติดตามมาให้ได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องครับทุกคนต้องเฝ้าระวังกันแล้วครับตอนนี้